D J Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ เมื่อสักครู่นะคะไม่อยากเป็นเพื่อนเธอแล้วกรณีไม่กี่กรณีหรอกที่ไม่อยากเป็นเพื่อนเธอพี่กวง เธอเบี้ยวเธอไม่จ่ายเงิน เอ้าบางทีอ่ะมันไม่ได้มีเลยนะบางคนเสียเพื่อนเพราะเงินที่ยืมกันอ่ะ
จริง ๆ
มันมีนะขายของยังพอลุ้นแต่เงินยืมแล้วไม่คืนรับปากแล้วไม่ให้อ่ะ
อืม อืม
แต่บางทีก็เข้าใจบางทีมันถึงที่สุดมันไม่มีคืนเพราะตัวเองก็ตอนยืมก็ไม่สำหรับคนที่ไม่ได้ตั้งใจจะ เป็นคนไม่น่ารักนะ
อืม
ตอนยืมมันคงเดือดร้อนจริง
อือฮึ
แล้วเราก็รับปากตั้งใจจะคืนแต่พอถึงเวลาคืนไม่ได้อ่ะ
อืม อืม
มันก็ไม่รู้จะพูดยังไงบางทีก็พูดแก้เก้อเหมือนคนชิลแต่ไอคนที่เจ้าของเงินน่ะ
อืม
บางทีคงนึกในใจอ่ะชิลไปไหม
อืม
แสดงความรับผิดชอบหน่อยไม่มีคืนผัดผ่อนไม่หายไปก็ดีใจ
อืม
แต่พูดให้รู้สึกว่าจริงจังบ้าง
อืม
ไม่ใช่เรียกร้องแต่ให้อีกฝั่งหนึ่งเข้าใจอ่ะ
อืม
แล้วบางคนไปยืมเงินมาให้เพื่อนยืมอีกทีนะ
อืม
ฉันมีเพื่อนที่ยืมเงินไปให้เพื่อนยืม
อืม
เพราะบางทีเดือนนั้นนางก็มีช็อตไง
อือ ๆ
แต่เพื่อนกับคนที่มายืมนางนางก็ให้อ่ะ
อืม
แล้วตอนนี้ถามว่าใครแบกหนี้
อืม ก็ต้องไอ้คนที่แบกหน้าไว้ให้เขา
ถูกไหมและพอเขาชิลมาเราก็ทวงแบบชิลกลับ
อืม อืม
แต่เขาดูชิลกว่า
อืม
สงสารเพื่อนตัวเองแล้วไงฉันต้องไปช่วยเพื่อนอีกทีเหรอมันก็ไม่ใช่ป่ะมันหลายทอดไปแล้วทำไมคนนั้นสบายคนเดียววะ
อืม นั่นสิ
เพราะฉะนั้นนะคะบางทีมันก็ง่ายหรือยากสำหรับบางคนบางคนบอกว่าง่ายที่สุดคือ เขาพูดมาเท่าไหร่ก็ไม่ให้หรอกแต่จะให้แล้วก็บอกว่าไม่ต้องคืน
อืม อืม
ตัดใจไปเลยแต่ตอนนี้ชักหน้าไม่ถึงหลังอะ
อืม
เดือนนี้เหลืออีกกี่วันดีกว่า ไม่ต้องมายืมนะ
อืม
เดือนนี้เหลือกี่วันพี่กวง
อุ๊ย วันนี้วันที่ สิบ สิบสอง ใช่ไหม
อ๋อเออ
เหลืออีก สิบสาม วัน
ทำไมรู้สึกเจ็บ
อืม
วันที่สิบสองเหรอ
ใช่ครับ
อีกสิบเก้าวัน
ของเราออก เดือนนี้ออก ยี่สิบห้า
ไอออกยี่สิบห้าไม่เท่าไหร่ต้องซื้อของจับฉลากอีก
เออ ใช่
โอ้แค่คิดก็เจ็บแล้ว โอ้ย ลุ้นน่ะต้องลุ้นว่าเราจะจับของได้ของผู้บริหาร
ใช่ ๆ ๆ
จะรู้สึกว่ามีอะไร
อืม
โอ้แค่พูดก็เจ็บทุกออฟฟิศแต่ตอนเนี้ย
ใช่
ก็ต้องซื้อของจับฉลากกันอะนะคะแล้วก็เขาก็ไม่อยากให้จ่ายเป็นแบบเอาเงินแล้วก็ใส่เงิน
เดือนนี้น่ะรายจ่ายเยอะ อืม
มันดูไม่มัน
ใช่ๆ
แต่บางคนก็ต้องการเงิน
มันก็ดีนะ แต่มันไม่สนุกอืม
มันไม่หนุกนะแล้วมันต้องมีความคิดสร้างสรรค์อะไรอย่างนี้อีกใช่ไหมอ่ะก็ลองดูค่ะก็ใช้เงินกันอย่างเขาเรียกว่า ทุกเม็ด ให้รอบคอบ
อืม
ชั่วโมงที่แล้วเราคุยกันถึงเรื่องของการการุญยฆาตจาก
ครับ
ละครนิดนึง
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่คุณผู้ฟังที่ฟังอ้อมนะก็จะบอกว่าจะรักษาให้ถึงที่สุดจะอยู่ให้ถึงที่สุด
อืม
ซึ่งแตกต่างวิธีคิดมันก็ไม่ไม่มีอะไรผิดหรือถูกเพราะพอเราไม่ได้พูดเรื่องศาสนาเราไม่ได้พูดเรื่องกฎหมาย
ใช่ไม่ถูกผิดอืม ครับ
มันอะไรก็ได้แต่ถ้าในความเป็นจริงมันมีอยู่แค่สิบเอ็ดประเทศเท่านั้นมั้งคะ
ใช่ครับ
ที่เขาจะอนุญาตให้ทำการุญยฆาตแต่ในแต่ละประเทศก็มีความแตกต่างนู่นนี่นั่นบางประเทศอาจจะกำหนดหลักเดือนของการมีชีวิตอยู่
ใช่ อืม
หลายประเทศที่จะต้องกำหนดว่าจะต้องมีแพทย์ที่เป็นคน
อืม
อนุญาตหรือว่าอยู่ในกระบวนการนี้กี่คนกี่คนอะไรอย่างเงี้ยหรือบางประเทศก็มีพยานหรือจะต้องมีข้อกำหนดว่าไม่ได้ป่วยเป็นอันนี้อันนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็ให้สิทธิ์อ่ะบางคือคือเหมือนที่อ้อมเคยคุยสนทนากันนะมันก็เหมือนกับว่าให้สิทธิ์เจ้าของร่างกายเนี่ย
อืม อืม
อยู่ มีมีสิทธิ์เหนือตัวเอง และให้เขาจากไปโดยการที่เขาแบบมีศักดิ์และสิทธิ์ของเขา แต่บางคนก็อาจจะเลือกการแบบว่าดูแลก่อนที่จะเสียชีวิตอีกแบบหนึ่งอะนะ palliative care ก็มีวิธีดูอีกแบบหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหมคะ เตรียมตัว
อืม
เรื่องแบบนี้คุณผู้ฟังเราอย่าปฏิเสธการพูดคุย
อืม
มันไม่ใช่เรื่องที่แบบ พูดทำไมไม่เป็นมงคล
อืม
ถ้าเมื่อไหร่เจอคนเกิดแล้วไม่ตายอ่ะค่อยบอกว่ามันไม่เป็นมงคลค่ะ
อืม
อันนั้นเป็นเรื่องเหนือเหนือธรรมชาติถูกไหม
ครับถูกครับ
เพราะมันเป็นแพ็กเกจคู่เกิดแล้วตายจริงแต่เราอ่ะหลายครั้งที่เรารู้สึกว่าท้อแล้วเราไม่อยากทรมานเราถึงพูดกันเรื่องนี้ หรือว่าบางทีมันมีการเตรียมตัว ซึ่งมันไม่ได้ผิดแปลกนะคะ และมันอาจจะง่ายด้วยซ้ำเมื่อจะต้องทำอะไรป่ะพี่กวง
ใช่
แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะพูด มันไม่ได้พูดไปทั่วกับใครก็ได้ เพราะบางคนเขาไม่พร้อมฟัง ในบางคนเขาไม่พร้อมฟังจริงไปพูดให้เขาฟังก็ไม่อยากฟังป่ะ
ใช่ครับ
อ่ะเหมือนคุณผู้ฟังส่งข้อความมา ติดตามมาตั้งนานนะคะ วันนี้วันเกิดอยากจะให้อวยพรหน่อยพี่กวงอวยพรดิ
ก็ขอให้มีความสุขแล้วกัน ไม่ ไม่เจ็บไม่ไข้ มีเงินใช้ต้นเดือนยันปลายเดือน
โอ้
<chuckles>
ก็คือคนรวยดีๆนี่เอง
อืม
เอาแบบตะกั่วงนั่นแหละค่ะให้คุณผู้ฟังก็ขอให้คุณผู้ฟังมีความสุขสุขภาพแข็งแรงตราบใดที่หายใจได้
ครับ อืม
ทานอาหารได้ขับถ่ายคล่อง มีเงินใช้ และมีความสุขเล็กๆในแต่ขณะให้ได้แต่ละขณะให้ได้อะ
อืม
เอาว่ามันก็จะเป็นสิ่งที่ดีและขอให้คุณนอนหลับ และคุณจะรู้ว่าการนอนหลับได้ มันช่วยหนีปัญหาได้เยอะมากจริง
มาก
เนอะ
ครับ
เอะอะหลับไปก่อนอะ
อืม
acting หลับก็ได้ แล้วหลับจริงแล้วพอใครจะก็แบบอ่ะ
โอ้โฮ acting หลับ
เรียกว่าเออเหรอหลับไปเมื่อกี้ไม่รู้เรื่องพูดใหม่ดิอะไรอย่างเงี้ยหลับกลางอากาศเงี้ย แต่ถ้าหลับมากๆบางทีก็ต้องระวังเป็นโรคนะ
ครับ
ก็ตรวจร่างกายตัวเองให้ดีๆก็แล้วกัน พูดถึงตรวจร่างกายกับคุณผู้ฟัง มา Gen First Protect คุณจะได้รับความคุ้มครองชีวิตสุขภาพและโรคมะเร็งที่ครอบคลุม เพราะไลฟ์สไตล์ของคุณเอาเอาให้มันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณ คุณต้องรู้จักไลฟ์สไตล์ของคุณอยู่แล้วถูกป่ะ ใครเป็นอะไรอย่างไร เริ่มต้นความมั่นคงเบี้ยเบาๆ คุ้มค่าด้วย Gen First Protect ค่ะ จาก Generali ประกันชีวิต ความคุ้มครองโรคมะเร็ง รับผลประโยชน์สูงสุด สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกัน และความคุ้มครองสุขภาพมีให้เลือกหลากหลายถึง เก้า แผนด้วยกันนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ตัวแทน Generali ได้ทุกช่องทาง หรือโทรศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ค่ะ Customer First หนึ่งสามเก้าสี่ ย้ำอีกที เบอร์คล้ายชื่อขึ้นเรานะพี่กวง
ใช่ครับ
หนึ่งสามเก้าสี่ Generali ประกันความรักคุณเย้เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด ผู้ซื้อควรศึกษาข้อมูลและเงื่อนไขก่อนทำประกันทุกครั้งเอาจริงนะ มันก็ต้องดูให้มันเหมาะกับเรานะคะ คุณผู้ฟัง เรื่องแบบนี้มันต้องดูแลตัวเองป่ะ
ถูกต้องครับ
นะคะ ทิ้งบ่ได้เด้อดูแลตัวเองมากๆ มีคนบอกว่าเวลาอ้อมจัดรายการน่ะเสียงดูเป็นดีเจจังเลยอะ
อ้าว
อ้อมเสียงดูเป็นดีเจเหรออ้อมเสียงไม่เหมือนคุยเหรออ่านเสียงเวลาอ้อมจัดรายการไม่เหมือนเราคุยกันเหรอ
เสียงดูเป็นดีเจ
วิธีพูดอะอ้อมดูเป็นดีเจดีเจเหรอ
เหรอ?
เหรอเฮ้ยบอกว่าไงเราคุยหลังไมค์กับหน้าไมค์เหมือนกันไหม
ก็เหมือนกันนะ
หรือเราเป็นคนขี้เก๊กเหรอ ไม่นะนี่คือไม่น่าเก๊กนะ
ไม่นะอืม
อ่านพี่ดูเสียงขี้เก๊กไหมคุณฟังเสียงอ้อมดูขี้เก๊กไหมดูเสียงแบบดีเจไหม อ่า
ไม่นะ
อ้อมนะคะเงี้ยวไม่อะอ้อม
อืมขนลุก
อ้อมพูดอย่างนั้นไม่ได้เออฟังเสียงดีเจเป็นไงอะ
<chuckles> อืม
หรือว่าเสียงอ้อมเวลาอ้อมอ่าน paper คุณลูกค้าดูสุภาพ
อืม
เฮ้ยอ่านลูกค้าต้องสุภาพถูกป่ะ
ครับ
เสียงต้องแต่นี่ขนาดสุภาพแล้วนะ
อืม
ยังบันเทิงเลยวันไหนนี่อ่านอาหารแมวนี่คึกเลยนะแทบจะเอาอาหารแมวมากิน
จริง
อ่านประกันนี่ก็แทบจะซื้อเองทุกอันอยู่แล้วถูกป่ะ
ครับ
เราเนี่ยตัวตัวโดนเลยนะอย่าให้อ่านน้ำยาซักผ้านะ
อืม อืม
โอ้โหถ้าอ่านน้ำยาซักผ้าพี่ขวงก็เป็นไง
ครับ
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
อ่ะยาแก้ไออ่ะ โอ้โห
อืม กดเลย
พ่นกันคอมันเลย
อือฮึ
ยาสีฟันอย่าให้พูด
ครับ
อ้าวนี่แหละมันเหยื่อการตลาดชัดๆ
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้พันท้าย ยอดขายอันดับหนึ่ง อร่อย คำไหนคำนั้น ออสเทค อาหารสุนัขและแมว น้องหมาก็รัก น้องแมวก็ love และเริ่มเจ็บคอ <coughs> ให้รีบจบด้วย Propolis Plus
อังคารนี้เจอกันกับคุณผู้ฟังกับอังคารคุมโปงกับพี่แจ็คเดอะโกสของเรากลับมาอีกครั้งยืนหนึ่งเรื่องความอร่อยน้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์อร่อยคำไหนคำนั้นออสเทคอัลตร้าอาหารเปียกซองทูน่าเนื้อขาวคุณภาพเกรดคนรับประทานเนื้อนุ่มหอมโดนใจเหมียวนึกถึงออสเทคอย่าปล่อยให้ชีวิตสะดุดถ้าเริ่มเจ็บ <coughs> ให้รีบจบด้วย Propolis Plus สเปรย์บรรเทาอาการเจ็บคอค่ะ
อังคารคลุมโปง X